สวัสดีค่ะ พี่ศรีรัตน์นะคะเพื่อนๆก็ หายไปหลายวันนะเพื่อนๆนะ พอดีเพิ่งกลับจากต่างจังหวัดมาเนาะ มาเลาะดูสวนผัก นะคะ ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะกลับมาก็ต้องใส่ปุ๋ย <laughs> อ่ะ จะมาใส่ปุ๋ยอะไรบะติ ก็คงจะต้องใส่ทั้งสวนเนี่ยนะคะเพราะว่า วันที่ไปก็ มีแต่ให้น้องเขาช่วยรดน้ำผักให้เนาะ กลับมาก็ต้องมา ดูแลต้นไม้เหมือนเดิมนะคะก็ใส่ปุ๋ยกันเนาะ พูดนะ ผัก กำลังงามเนาะ ก็ประมาณ5 วันแล้วเนาะมันไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะเพื่อนๆนะ พี่ศิลาก็มา ตกแต่งเนาะแล้วก็มาส่องดู ต้นมะนาวยักษ์นี่เนาะ นี่ มันก็กำลังแตกยอดตุปุตุปินะเพื่อนๆนะเดี๋ยวพี่ศิระจะเอา ปุ๋ยมาใส่นะคะเพื่อนๆนะแล้วก็จะเอาฟางเนาะ มาคลุมดิน นะคะ นะ ส่วนพริกของเรานะคะเพื่อนๆโอ้ยดูดิเห็นไหม ทำเสาไว้นะคะเพื่อนๆนี่แตกยอดมาเพียบเลยนะคะ นี่เห็นไหม ก็เดี๋ยวมาใส่ปุ๋ยบำรุงกันนะคะ ไอ้ส่วนที่เด็ดยอดไว้นี่เห็นไหมเขาก็เริ่มแตกยอดดีแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้ที่เอาลงใหม่ ก็มีหลายอย่างนั่นแหละเพื่อนๆนะ เขือเทศก็กำลังงาม กำลังจะออกดอกด้วยนะคะ อ่ะมาดูกันเนาะ อ่ะ ปุ๋ยวันนี้ที่พี่ศิระจะใช้เนาะโอ้ ก็นี่แหละ สูตรปุ๋ยสำเร็จรูปของพี่ศิรัตน์นี่แหละนะคะแล้วก็มี ฮอร์โมนไข่เนาะ แล้วก็มีน้ำหมักข้าวสาร น้ำหมักพืชขม นะ 3-4 อย่างเนาะ นะคะ ก็มี ปุ๋ยสำเร็จรูป ฮอร์โมนไข่ น้ำหมักข้าวสาร น้ำหมักพืชขม นะน้ำก็เตรียมไว้20 ลิตร นะ20 ลิตรก็กะเอานะเพื่อนๆนะกะเอาเนาะ แล้วก็ใส่ลงไป เอามาดูกัน อันนี้ น้ำหมักสำเร็จรูปของพี่ศรีรัตน์นะฮะ โอ้ยเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ก็จะไม่รู้หรอกเนาะว่าไอ้ปุ๋ย สำเร็จรูปของพี่ศรีรัตน์คืออะไรนะ ก็คือ มันเป็นปุ๋ยหมักเนาะที่พี่ศรีรัตน์ เอา ปุ๋ยหมักหลายๆอย่างเนาะ มาผสมกันไว้เลย ในถัง นะหลักๆก็เป็นน้ำหมักขี้งัว นะฮะแล้วก็น้ำหมักจากเศษอาหารเนาะ นะคะ ผสมกันไว้เลย นะทิ้งไว้1คืนนะเพื่อนๆนะ แล้วก็เอามาใช้ นะลดลาดทางดิน นะสัดส่วนก็อย่างน้อยๆนะฮะก็200 ml เนาะ200 ml ต่อน้ำประมาณ10 ลิตรนะ คือ อันนี้หลักๆนะหลักๆที่จะใช้อะ แล้วก็ ลดลาด ทางดินให้กับพืชนะฮะ อย่างน้อยก็3 วันครั้ง 5 วันครั้ง นะ ลดลาดได้ อ่ะ นี่นะคะ ใส่ไป เพราะว่าต้นมะนาวยักษ์ของพี่สมนี่ยังไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยนะเพื่อนๆนะ ก็มีแต่หมักดินเนาะ หมักดินแล้วก็เพิ่งจะเอาไอ้ ปุ๋ย อะไรนะ เปลือกไข่ มาใส่ อย่างนี้ก่อนเนาะ อ่ะทีนี้เนาะ เดี๋ยวส่วนพริกนะฮะเดี๋ยวพี่ก็จะไปลดรากเนาะเดี๋ยวจะ อันนี้เอา ฟางเนาะมาคลุมดินไว้ก่อน มาห่มดินเนาะ พอดี ไปทำธุระที่ต่างจังหวัดเพื่อนๆเลย นะคะ เพื่อนก็จะว่าเอ๊ะหายไปไหนเนาะเนาะ ช่วงนี้ก็จะยุ่งนะพี่ศิระจะค่อนข้างจะยุ่งหลายอย่างเลย มีธุระทำหลายอย่างมาก ก็ยัง ขอบคุณเนาะเพื่อนๆที่ยังเข้ามาติดตามรับชมนะคะเพื่อนๆนะ เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากมาย นะคะ ไปก็ห่วงผักเหมือนกันนะเพื่อนๆเอ้ย น้องเขารดน้ำให้ <laughs> ใครปลูกผักนี่น่าจะเข้าใจแหละเนาะ เวลาไปไหนทีโอ้ย ห่วงเนาะห่วงผัก การปลูกต้นไม้ ห่มดินไว้หน่อยนะเพื่อนๆนะช่วงนี้ก็ร้อนร้อนนะมันเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะเพื่อนๆนะ ร้อนแล้วนะคะตอนเนี้ย ร้อนแล้ว <coughs> อ่ะเดี๋ยวพี่ศิลาจะพาส่องสวนหน่อยเนาะ ไปดูสิ เป็นยังไงกันบ้างนะฮะสภาพพืชผัก <laughs> นี่ ดู ฟักทองนี่ตัดยอดนี่สุดยอดนะคะเพื่อนๆตัดยอดแล้วแตกยอดออกมาดีๆนะคะนี่ เห็นไหมแตกยอดงามแล้วนะคะฟักทอง เนี่ยอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะคะเนี่ยเราก็เก็บยอดไปกินนะคะเพื่อนๆเนี่ยทำแบบนี้แหละ นะ เพราะว่าเราปลูกกินใบ นะเนี่ย ปลูกกินใบ แต่แม่พี่ศิรัตน์เขาก็ถอนออกไปกินเลยนะถอนออกไป แกงเลยแต่พี่ศิรัตน์ยังไม่ถอนนะจะเก็บไว้ก่อนสักวันสองวันเนาะ ให้มันออกยอดดีกว่านี้ก่อน นะ เดี๋ยวจะไป แกงเลียงเนาะแกงเลียง <laughs> เอ๊ะ งามนะเพื่อนๆดูสิ คือเม็ดพันธุ์เขาดีด้วยเนาะเม็ดพันธุ์เขาดี อุ้ยดูสับปะรดพี่ศิรัตน์สิเพื่อนๆเอ้ยมันแตกยอดใหม่นะนี่ งามแล้วนะคะเนี่ย โอ้ เนาะ ดูมะละกอเพื่อนๆเอ้ยงามแล้วเนี่ย พี่ศิรัตน์ต้องเตรียม ไว้สำหรับปลูกแล้วนะคะเนี่ยมะละกอ นะคะ <coughs> ดูมะนาว แป้นดกพิเศษของพี่ต้อมโอ้ยนี่ ไม่อยู่เนาะพวกกระดันมาโดนกิ่งหักไปแล้วกิ่งหนึ่งเพื่อนๆเอ้ย เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะ อันนี้ไอ้พีนัทบัตเตอร์ มะกอกน้ำนะเนี่ย มะกอกน้ำมะกอกฝรั่ง พอเราไม่อยู่มันก็อย่างนี้แหละ ต้นหักกิ่งหัก เดี๋ยวปุ๋ยมาใส่เพื่อนๆเนาะ นะ วันนี้ก็มาสั้นๆก่อนนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าพี่ศรีรัตน์เพิ่งกลับมาเนาะ ก็มาส่องสวนผักใส่ปุ๋ย ส่องสวนผักใส่ปุ๋ยก่อน ดูกวางตุ้งกันนะ เดี๋ยวจะได้เก็บกินนะ เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย มันแตกยอดขึ้นมาใหม่ ที่เราตัดไว้อะเนาะ โอ้ย ยังไม่ทันขึ้นเลยผักชีนี่ จะได้หรือเปล่าเนาะ นี่ ขึ้นมา 3-4 ต้น โอ้ย เพื่อนเอ้ย อ้าว ดู คณะพี่ศิรัตน์ เป็นอะไรไปเนาะนี่ เนี่ยมันร้อนมากนะคะเพื่อนๆนี่ น่าจะร้อนมาก นี่แหละ สับปะรดนะคะกำลังแตกยอดใหม่นะเพื่อนๆ เอาไปก่อนนะคะวันนี้เนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ มาส่องสวนก่อน นะเพื่อนๆ เพราะว่า เพิ่งกลับมา อันนี้ก็หมักดินไว้เนาะ นี่ หมักดินไว้ ยังไม่ได้ครบกำหนดที่จะปลูก ก็เอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ ก็มาสั้นๆก่อนเนาะวันนี้เนาะ เดี๋ยวเราค่อย ว่ากันนะคะเพื่อนๆเนาะ ว่าพี่ศรีรัตน์จะ ทำอะไรในคลิปถัดไปเนาะ ค่อยว่ากันเพื่อนๆ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ